สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าหางานที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันยากมันง่ายแค่ไหนนะคะ ในกรณีที่เราไม่รู้หรือว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ โอเคค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะค่ะก่อนอื่นเลยก็ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังจะมาที่ประเทศออสเตรเลีย หรือว่าเตรียมตัวจะมาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะช่วงนี้อยู่ไทยก็ลองหาข้อมูลนะคะก่อนหาข้อมูลไว้เลยนะคะ หาข้อมูลจากไหนก็ในกลุ่มของเว็บไซต์ที่เป็นคนไทยหรือว่าคนไทยที่มีประสบการณ์ที่ อาจจะทำ YouTube หรือว่ามีเว็บไซต์หรือว่ามี Facebook ค่ะ เข้าไปติดตามพวกเขาเหล่านั้นได้เลยค่ะ เขาก็จะให้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ข้อมูลดีๆให้กับน้องๆเว็บไซต์หรือว่า Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของคนไทยเองนะคะ เขาก็รับประกาศ สมัครพนักงานว่ามี งานอะไรบ้างที่ว่างในณตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็คือสามารถเข้าไปไปค้นหาได้เลยไปหาข้อมูลได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับน้องคนไทยคนไหนที่มีเพื่อนที่อยู่ที่ออสเตรเลียเลยเนี่ยก็จะโชคดีหน่อยเราสามารถถามข้อมูลจากเพื่อนๆได้เลย เหมือนเป็นการย่นระยะเวลาในการหาข้อมูลแล้วก็ไม่เครียดในเรื่องของงานงานที่เราสนใจหรือว่างานที่เราอาจจะทำในกรณีที่เรามาถึงประเทศออสเตรเลียสำหรับคนไทยหรือว่านักเรียนไทยที่มาประเทศออสเตรเลียช่วงแรกๆงานที่หาง่ายนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทยประมาณแบบว่าคือมาช่วงแรกคือเราไม่รู้เนาะเราก็หาร้านอาหารไทยนี่แหละเป็นเป็นงานแรกไว้ก่อน เพื่อว่าเป็นการเหมือนชิมงานลองงานไปก่อนว่าเออมองมองหาลู่ทางว่าเราจะไปทางไหนดีร้านอาหารไทยก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเหมาเป็นชิปนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือเป็นชิปเช้าชิปบ่ายก็จะเหมาเป็นชิปไปเลย ชิปหนึ่งก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะสำหรับคนที่ทำหน้าร้าน front house ก็คืองานเสิร์ฟอะค่ะงานเสิร์ฟก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ หรือว่า แปดสิบ นะคะขึ้นอยู่กับร้านอาหารค่ะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะเมื่อมาถึงประเทศออสเตรเลีย งานที่หาง่ายนะคะก็คืองานร้านอาหารไทยประมาณว่าลองชิมงานไปก่อนค่ะ เมื่อมีลู่ทางแล้วค่อยขยับขยายไปหางานอื่น อาจจะเป็นงานโรงแรมงานร้านกาแฟงานอาหารฝรั่งหรือร้านเบรคฟาสต์ฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นลู่ทางชิมงานไปก่อนค่ะ สมัยก่อนร้านอาหารไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มงานสมัครงานทำงาน เนื่องจากว่าเป็นคนไทยด้วยกันเองเนี้ย การสื่อสารการพูดคุย หรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะง่ายขึ้นภาษาเดียวกันนะเนาะง่ายคือภาษาเดียวกันก็จะฟังแล้วก็จะคุยกันง่ายขึ้นค่ะ ส่วนเราจะไปหางานพวกนี้ได้ที่ไหนก็คือในที่ออสเตรเลียก็จะมีเว็บไซต์นะคะของกลุ่มคนไทยก็คือ Thai Community เนี้ยคือมีมากมายหลายหลายเว็บไซต์อยู่ที่ว่าเราอยู่ที่เมืองไหนอย่างเช่นในส่วนของกลุ่มของเมืองเมลเบิร์นเองเนี่ยก็จะมี Aussie Tip แล้วก็มีชุมชนคนไทยในเมลเบิร์นก็จะมีหลายเว็บไซต์นะคะท่านผู้ชมค่ะก็สามารถหาได้จากเว็บไซต์ของกลุ่มของคนไทยเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการแบบพูดปากต่อปากอย่างเช่นช่วงเดือนแรกที่เราไปเรียนภาษาเนี่ยเราก็จะมีเจอคนไทยทำงานจากเพื่อนๆในห้องเราเอง หรือว่าในโรงเรียนเรียนภาษาเองค่ะเราก็จะได้งานแล้วเขาก็จะบอกให้เราอะค่ะไปลองงานก่อนลองงานว่าเราทำได้หรือเปล่าชอบหรือเปล่า เมื่อพูดถึงร้านอาหารไทยนะคะ ตอนที่มาเรียนภาษาแรกๆนะคะ เราก็ได้จากการถามจากเพื่อนคนไทยก็มีไปลองงานเนาะวันสองวันเขาก็จ่ายไม่ได้จ่ายเต็มนะคะ อาจจะแบบจ่ายเป็นที่ไปทำตอนนั้นก็คือไปทำในส่วนของอ่าเตรียม entrée ก็คือเหมือนในคล้ายอาอาหารที่สำหรับเขาเรียกว่าเสิร์ฟก่อน main หลักก็คือเหมือน appetizer พวกนี้ค่ะ ก็จะไปทำจัดแต่งจานสำหรับใส่ entrée สำหรับเสิร์ฟหรือว่าเราไปลองเหมือนคล้ายๆเตรียมของอย่างเช่นหั่นผักหั่นแครอทหั่นหอมจัดผักยังไงอะไรประมาณนี้คือจะไปเริ่มจากตรงนี้ก่อนค่อยถึงไปทำที่หน้าที่หลักเราเคยไปลองงานนะถามว่ามาแรกๆไปลองงานมาแรกแบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าคือด้วยอารมณ์แบบว่าเป็นคนแบบประหม่าค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะเหมือนในคล้ายภาษาอังกฤษคือจะแบบจะกลัวมากตอนนั้นนะคะจะจำอะไรไม่ค่อยได้เลยวันแรกที่ไปก็จะโดนดุโดนบ่นตลอดคือหันไปถามเจ้าของร้านก็เออพี่บอกหลายครั้งแล้วนะยังจำไม่ได้หรออะไรประมาณนี้ค่ะก็คือความจำนะตอนนั้นคือแบบไปไหนหมดก็ไม่รู้จำไม่ได้อะไรสักอย่างเลยตอนนั้นแต่ว่าไม่ต้องตื่นเต้นนะคะค่อยๆทำไปถ้าค่อยเรียนรู้ไปเดี๋ยวงานเราก็ได้เองค่ะข้อดีของการที่เราไปทำไปลองงานร้านอาหารไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือในช่วงระหว่างที่ลองงาน สองสาม วันนี้บางร้านเขาก็จะให้ตังค์หรือไม่ให้ตังค์ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางร้านจะคุยกับเรายังไงบางร้านก็ให้บางร้านก็ไม่ให้บางร้านเขาก็จะให้เป็นทิปมาของวันนั้นหรือบางร้านเขาจะให้เป็นค่ารถมาหรือว่าบางร้านเขาก็จะให้เป็นกับข้าวมาหรือว่าบางร้านอาจจะโชคร้ายหน่อยนะคะอาจไม่ได้อะไรเลยก็เหมือนนี่ค่ะแบบเราไปลองงานเนาะสมัยก่อนนี้ลองงานก็คือลองงานจริงๆค่ะก็จะไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่จะได้ตังค์ก็ต่อเมื่อเราผ่านการลองงานแล้วแล้วก็เราชอบร้านเนี้ยเหมือนเราไปเราชอบร้านเนี้ยเขาบอกว่าเออเราไปลองงานก่อน สองสาม วันเสร็จแล้วเจ้าของร้านก็จะบอกว่าโอเค รับเรานะรับเรามาทำงานหลังจากนั้นเขาก็เริ่มจ่ายตังค์สมัยก่อนนะสมัยก่อนจะประมาณนั้นสำหรับค่าเขาเรียกว่าชิปที่เราได้ก็อย่างว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันไม่ตายตัวมันอยู่ที่ว่า เจ้าของร้านจะจ่ายให้เราเท่าไหร่แล้วแต่ความโชคดีของเรานะคะจะได้มากได้ได้น้อยก็คือแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่ประสบการณ์ทำงานแล้วก็ความสามารถของเราเองค่ะก็ช่วงไปแรกๆก็พยายามเรียนรู้นะคะเรียนรู้ให้เยอะๆแล้วถามไม่รู้อะไรก็ถามอย่าเงียบนะคะท่านผู้ชมค่ะคือการถามคือการถามเป็นการเป็นการที่เราเรียนรู้เพิ่มขึ้นจากที่เราไม่รู้เลยถามเยอะๆจะได้เก่งๆค่ะร้านอาหารที่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียก็เป็น shift เช้า shift บ่าย shift เช้าเนี้ยแล้วแต่แต่ละร้านนะคะว่าถ้าเป็นร้านไทยเนี่ยถ้าสมมติส่วนใหญ่ร้านไทยเขาก็จะเปิดในช่วงช่วง lunch time ช่วงเที่ยงช่วงกลางวันนะคะก็จะเริ่มเข้างานก็เก้าโมง เก้าโมงครึ่ง สิบโมงก็แล้วแต่ร้านเนาะ shift เช้าก็จะไปจบที่บ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสอง shift บ่ายนะคะก็จะเริ่มประมาณสี่โมงครึ่งหรือสี่โมงนะคะขึ้นอยู่กับหน้าที่ของเราเช่นเด็กเสิร์ฟหรือว่าคนทำครัวเนี่ยเข้างานก็จะจะไม่เป็นเวลาเนาะอาจจะเข้าเร็วหรือว่าอาจจะเข้าเท่ากันก็ขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับหน้าที่แล้วก็ตำแหน่งงานค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนใหญ่ร้านที่อยู่นอกเมืองค่ะก็จะปิดร้านเร็วเออชอบตรงนี้แหละปิดร้านเร็ว สามทุ่มครึ่งบางทีสามทุ่มครึ่งไม่มีลูกค้าเนี่ยเราก็ได้กลับบ้านแล้วแต่ถ้าว่าวันไหนที่ลูกค้ายุ่งๆส่วนใหญ่นอกเมืองเนี้ยลูกค้าจะยุ่งเนี้ยพฤหัสศุกร์เสาร์อะค่ะแต่ศุกร์นี่คือจะยุ่งยุ่งอย่างโคตรยุ่งเลยค่ะแบบไม่ทันคือลูกค้ารอต่อคิวยาวบางทีลูกค้าตีกันก็มีไม่ว่าจะเป็นกินในร้านอ่าแล้วก็หรือว่าเป็น take away ค่ะก็จะยุ่งเยอะมากคือบางวันคือไม่ได้กินข้าวเย็นเลยค่ะไม่ได้เบรกเลยคือยิงยาวจนถึงปิดร้านเลยอันนี้คือวันที่ยุ่งจริงๆค่ะสมัยก่อนนู้นนะคะข้อดีอย่างหนึ่งของการทำร้านอาหารไทยนะคะก็เราพูดภาษาเดียวกันเนาะร้านอาหารไทยเงี้ยอ่าเขาก็จะมีกับข้าวให้เรากินบางทีเขาก็จะให้กับข้าวเรานะคะกลับบ้านมาด้วยเพื่อที่เราจะเอาไว้กินในตอนเช้าแล้วก็เราไปเรียนคือเขาก็รู้แหละว่าเราเป็นนักเรียนเนาะเขาก็ support ในเรื่องของอ่าเรื่องของกับข้าวเรื่องอ่าเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยค่ะก็คือเหมือนในขายวันหนึ่งเนี้ยเหมือนข้าวเช้าเราก็ส่วนใหญ่ก็กินขนมปังเนาะเรียบร้อยกินขนมปังนมกาแฟก็ก็ไปโรงเรียนเสร็จแล้วช่วงบ่ายเนี้ยบางทีเราก็เอากับข้าวที่เราได้มาจากร้านไทยนะคะก็ พกไปด้วยแล้วก็เพราะว่าที่โรงเรียนเนี้ยเขาก็จะมีไมโครเวฟให้เราสำหรับอุ่นอาหารหรือว่าบางคนไหนที่ไม่ได้เอาไปก็ซื้อพวกแซนด์วิชพวกนี้ค่ะก็จะเป็นร้านในในร้านอาหารร้านกาแฟเนี้ยก็ประมาณ สี่ห้า ดอลเสร็จแล้ว พอตอนเย็นก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าที่ร้านเขาก็จะทำอาหารอาหารตอนเย็นนะคะเลี้ยงพนักงานในร้านทั้งหมดเลยคือจริงๆแล้วอะค่ะทำงานนะไม่ได้ใช้ตังค์นะคะไม่ได้ใช้ตังค์อะไรถามว่าได้เยอะมันก็ได้เยอะจริงนะคะแต่ว่าเมื่อเราเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายอย่างเช่นเราต้องจ่ายค่าบ้านหรือว่าค่าห้องเนี้ยเราต้องจ่ายเป็นอาทิตย์นะคะคือที่นี่เขาจะจ่ายค่าบ้านค่าห้องอะค่ะเป็นอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์จ่ายครั้งอาทิตย์หนึ่งก็ตกอยู่อยู่ที่ประมาณร้ ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ต่ออาทิตย์นะคะ ตอนที่พี่อยู่นะคะ ตอนนั้นพี่จะอยู่บ้านคนไทย ก็จ่าย week ละ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ คือเราก็ต้องเก็บตังค์ไว้สำหรับจ่ายค่าเทอม เพราะว่าค่าเทอมค่าเรียนในที่นี่นะคะ อย่างถูกสุดอะค่ะ ตอนนั้นเรียน diploma มั้งก็จ่ายประมาณปีละ ห้าพัน ค่ะ เราก็ต้องเก็บ แล้วก็ที่จริงแล้วเขาไม่ให้จ่ายงวดเดียวนะคะ ที่โรงเรียนเขาจะให้แบ่งจ่ายเป็นเทอมเทอมไปเทอมละพันกว่าไปอะค่ะ ก็ต้องเก็บ แล้วก็ไหนจะเก็บไว้ทำวีซ่า ถ้าสมมติว่าจะต่อวีซ่านะคะ ส่วนที่เหลือเราก็เก็บเข้าแบงค์ค่ะ นั่นก็จะเป็นตังเก็บที่เราได้ ถามว่ามันก็ได้ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่าย นอกจากว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่กินไม่เที่ยว ก็จะมีเงินเก็บค่ะ ถ้าไม่อยู่ที่ที่เมืองนอกนะ ต้องต้องต้องไม่กินไม่เที่ยวเยอะ แต่ก็มีบ้างไม่ใช่แบบไม่ไปเลย ไม่ไปกินไม่ไปเที่ยวเลย มันก็ไม่ใช่เนาะ เรามาอยู่เมืองนอกเราก็ต้องมีมาแบบหาประสบการณ์ ไปดูนั่นดูนี่เปิดหูเปิดตาบ้าง ไม่ใช่แบบทำงานแล้วก็กลับบ้านนอนอะไรประมาณเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทันคนอื่น ต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้วัฒนธรรมมาอยู่เมืองนอกก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของเขา เราจะได้อยู่กับเขาเป็นอยู่กับเขาให้รอดค่ะ ถามว่างานที่นี่มันหายากไหม มันก็ไม่หายากนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า แล้วก็ไม่ต้องเลือกงานก็ทำไปก่อน เก็บประสบการณ์เสร็จแล้วเมื่อเราทำไปแล้วไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนงาน พอเราเข้าไปแล้วเราจะมีลู่ทางค่ะ ลู่ทางในการหางานมากขึ้น แล้วก็เราจะรู้เทคนิคว่าเราจะหางานยังไงให้มันได้แบบงานดีๆ งานที่ถูกใจเรา อ่า บางคนก็ได้งานดี งานดี งานสบาย บางคนมันงานที่นี่มันก็ไม่ได้ถือว่าสบายนะทุกคนก็คือมันมีหน้าที่ชัดเจนอยู่แล้ว คือที่นี่งานที่นี่มันจะแบ่งหน้าที่ชัดเจนค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างเช่นทำหน้าร้านเราก็ดูรับผิดชอบในส่วนของหน้าร้านไป ไม่ต้องไปเกี่ยวกับหลังบ้าน ก็คือในครัวเขาก็จะมีคนที่ทำในครัว เราไม่ต้องไปช่วยเขามากค่ะ เขาก็จะมีหน้าที่ของเขาชัดเจนไปเลย เราต้องทำงานของเราให้เสร็จทันเวลาแค่นั้นค่ะ ที่นี่ค่ะ ก็หน้าที่มันจะชัดเจนมาก สมัยก่อนนะคะ ตอนที่พี่มาแรกๆนะคะ นักเรียนนะคะ สามารถทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อ fortnight นะคะ คือ สอง อาทิตย์นี้เราทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ว่างานที่ประเทศออสเตรเลียณปัจจุบันนี้นะคะ โควิด แต่ส่วนใหญ่ก็คือร้านเขาก็ปิดไปเยอะเนาะ งานที่เขาเป็นที่ต้องการมากก็คืองานพวกงานโรงแรมทำความสะอาดขาดคนเยอะนะ อย่างเช่นงานฟาร์มอะค่ะ ขาดขาดเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้นักเรียนเข้ามาเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียยังยังเข้ามาไม่ได้เขายังปิดพรมแดนเออเขายังปิดประเทศอยู่ยังปีหน้าเขาอาจจะเปิดเนาะกลางปีหน้าคิดว่าเขาน่าจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะวิดีโอนี้ก็คิดว่าก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังมองหา ประเทศที่จะไปนะคะประเทศออสเตรเลียก็จะเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นตัวเลือกสำหรับน้องๆหรือว่าคนที่กำลังจะมาคนที่คิดกำลังจะไปต่างประเทศนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนดูนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ พูดถึงคนไทยนะคะ อยู่ไหนก็เอาตัวรอดได้ค่ะ เก่งทุกคนมีความสามารถทุกคนค่ะ ขอให้น้องๆที่กำลังมองหาประเทศที่จะไปเรียนต่อนะคะ ขอให้ทุกคนได้ประเทศที่ตั้งใจไว้ที่อยากจะไปนะคะ ขอให้สมหวังแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย.